ใส่ใจแม่ดูแลลูกถูกใจพ่อคาร์ซีทหาดใหญ่สวัสดีครับ วันนี้มาดูเปลโยกกันนะครับ เปลโยก Banana นะครับ three in one นะครับ จาก glowy Star นะครับ นี่กล่องก็จะเป็นอย่างนี้เลย นะครับ นี่แข็งแรงมากนะครับ น่ารักมากๆเลยมาดูตัวจริงกันนะครับ นี่ตัวจริงก็เรามาดูนะครับว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเปลโยกนะครับสำหรับเด็กแรกคลอดจนถึง สี่ ปีนะครับ ก็คือเป็นเปลโยกได้นะครับ มีระบบสั่นนะครับ มีเสียงเพลงให้นะครับ มีมุ้งนะครับ แล้วก็ทำเป็นเก้าอี้นั่งทานข้าวได้นะครับ ที่บอกว่าได้จนถึง สี่ ปีนะครับ เพราะว่าน้องนั่งได้แล้วก็สามารถทำเป็นเก้าอี้นั่งทานข้าวได้นะครับ มาดูนะครับตัวนี้นะครับ น่ารักมากๆเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ดูขอบด้านข้างของเขานะครับ มีมุ้งนะครับ อย่างดีนะครับ มุ้งสามารถเปิดเอาน้องเข้าออกได้นะครับ นี่น่ารักไหมครับ มีโมบายแขวนให้น้องนอนเล่นนะครับ มีสายนิรภัยให้น้อง เป็นเพื่อความปลอดภัยของเด็กนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ ตัวนี้ก็เราสามารถเอาลงได้เอาขึ้นได้นะครับ ตัวนี้เป็นระบบเสียงเพลงนะครับ ก็จะมีระบบปิดเสียงดังเบาแล้วก็เสียงดังมากนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ปึ๊บ นี่ นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นระบบสั่นนะครับ ระบบสั่นพอเราเปิดปุ๊บ มันก็จะมีระบบสั่น แบบนี้อยู่นะครับ อ่า คือระบบสั่นมันก็จะสั่นในตัว มันจะมีเสียง มันจะมีการสั่นอยู่นะครับ แต่ถ้าเห็นอย่างเงี้ยเราจะเห็นได้ไม่เยอะหรอกครับ เพราะว่ามันจะมีระบบสั่นนิดๆอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้คือปิดระบบสั่น อันนี้เพลงก็จะรันไปเรื่อยๆนะครับ รันไปเรื่อยๆ ขาด้านล่างนะครับ เราสามารถปรับขึ้นได้นะครับ เพื่อที่โยกโยกโยกเขาได้นะครับ นี่น่ารักมากๆเลยนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้คือ เราสามารถปรับปรับตัวนี้นะครับ ด้านข้างนี้นะครับ กดด้านข้างสองข้างนะครับสองข้างนี่ เราสามารถปรับปรับอย่างนี้ได้ครับ นี่ นี่เห็นไหมครับ นี่น่ารักมากนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ เราสามารถถอดออกได้นะครับ น่ารักมากนี่โมบายเห็นไหมครับ อ่าโมบายเราสามารถถอดออกได้นะครับ ยกตัวนี้ออกทั้งสองข้างนะครับ นี่สามารถถอดออกได้เวลาเอาน้องเข้าออกจะได้ไม่เกะกะนะครับโมบายก็จะเป็นรูปช้างนะครับอ่าพระจันทร์รูปดาวนะครับ มีมีตา มีอะไรนะครับ น่ารักมากนะครับ นี่เห็นไหมครับ น่ารักมากเลย นี่นะครับ ช้างน้อยนะครับ ส่วนนี้เป็นพระจันทร์ นะครับดวงจันทร์นะครับ น้องก็จะนั่งอย่างนี้ ตรงนี้มีหมอนรองให้นะครับ นี่เราสามารถปรับ เอนได้ตรงอ่า อันนี้มันก็จะฟิกอยู่นะครับ จะฟิกอยู่กับพื้นนะครับ ก็จะอยู่ลักษณะประมาณนี้นะครับ ปึ๊บ นี่ นะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ คาร์ซีทหาดใหญ่ สวัสดีครับ